แบบนี้หรือเปล่ารถคันหน้าขับทิ้งระยะมากๆในขณะที่ถนนด้านหน้าโล่งทำให้เสียพื้นผิวจราจรและหากหลายๆคนปฏิบัติเช่นนี้จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อการใช้รถใช้ถนนการขับทิ้งระยะมากๆมีผลเสียมากกว่าที่คิดเมื่อคุณขับรถทิ้งระยะมากมากรถคันหลังจะพยายามแซงคุณขึ้นไป อกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการเฉียวชนก็จะมากขึ้นทางเกิดอุบัติเหตุกับรถขนาดใหญ่ความเสียหายก็ย่อมมากเกินกว่าที่คิดอุบัติเหตุจากการแซงซ้ายอุบัติเหตุบนท้องถนน80%เกิดจากพฤติกรรมของคนใช้รถใช้ถนนที่ไม่ถูกต้องเป็นอุบัติเหตุจากการแซงซ้ายถึง11.9%เรามาดูกันไหมว่า ทำไมถึงห้ามแซงสายเพราะในระยะห่างที่เหมาะสมช่วยให้คนขับขี่สามารถมองเห็นรถทางซ้ายและทางขวาได้อย่างชัดเจน แต่ในระยะที่รถขับเข้าไปใกล้ขันหน้ามากขึ้นจะทำให้เกิดจุดอับสายตาระยะการมองเห็นโดยเฉพาะทางซ้ายจะลดลงจนมองแทบไม่เห็นรถด้านหน้าทางซ้ายได้เลยมุมมองที่จะทำให้เห็นมากที่สุดจะอยู่ทางขวาของคนขับการแซงขึ้นหน้าทางขวาจะปลอดภัยมากกว่าทางซ้ายหากผู้ขับขี่พยายามปรับมุมให้เห็นทางซ้ายชัดขึ้นโดยการขับเบียดทางจราจรด้านซ้ายจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับรถที่จอดอยู่ไหลทางได้ การแซงสายยังผิดพรบจราจรปี2522หมวด2มาตรา45ห้ามมีให้ผู้ขับขี่ขับแซงสายเพื่อขึ้นหน้ารถคันอื่นด้านซ้ายแล้วทำไมยังมีผู้ขับขี่ทิ้งระยะมากๆอยู่บางคนโทรศัพท์ขณะขับขี่บางคน,น,งค,นคิดว่าใช้ความเร็วเหมาะสมแล้วบางคนที่ลื่นที่นั่งติดพวงมาลายัยไม่มองกระจกหลังและบางคนมองหาเส้นทางโดยขาดความระมัดระวัง การนั่งแบบชิดพวงมาลัยทำให้กระจกมองหลังอยู่ชิด,ดระดับสายตาเมื่อมองไม่สะดวกบางคนก็จะเลือกที่จะไม่มองโดยไม่รู้ว่ามีรถตามหลังอยู่โดยเฉพาะบางคนที่มีรูปร่างไม่สูงต้องนั่งชิดเข้ามาหาพวงมาลัย พื่อให้ขาเหยียบถึงเบรกและคันเร่งและเพื่อให้เห็นกระจังหน้าชัดเจนขึ้นทําให้มุมมองกระจกหลังเกินกว่า45องศาจากระดับสายตาต้องเงยศีรษะทุกครั้งเพื่อมองกระจกหลังเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่นั่งในลักษณะปกติปรับเบาให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมลำตัวห่างจากพวงมาลัยในระดับที่พอดีวิธีการแก้ไขคือปรับเบาให้สูงขึ้นกรณีที่มองเห็นรถที่ขับตามมาแต่ไม่สนใจเพราะคิดว่าใช้ความเร็วได้เหมาะสมแล้วบางคน คิดว่าใช้ความเร็วตามกฎหมายกำหนดแล้วจะไม่สนใจรถคันอื่นว่าจะรีบแค่ไหนทำให้หลายคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต้องเดือดร้อนกันทั่วหน้ารีบเดินทางไปสมัครงานต้องไปให้ทันเที่ยวบินเจ็บป่วยรีบไปโรงพยาบาลหรือมีคนเจ็บในรถหรือภรรยาปวดท้องใกล้คลอดสถิติตำรวจจราจรทำคลอดบนท้องถนนกว่า1 0 7รายต่อปีจราจรไทยสถิติการทำคลอดมากที่สุดในโลก แล้วเราควรทําอย่างไรในฐานะผู้ขับขี่กรณีที่เราวิ่งอยู่ช่องทางขวาสุดหรือช่องทางกลางเมื่อมีรถตามมาให้เรารีบเร่งความเร็วขึ้นไปเพื่อลดช่องว่างด้านหน้าให้อยู่ในระยะที่เหมาะสมกับความเร็วเมื่อเร่งความเร็วขึ้นเมื่อรู้สึกว่าใช้ความเร็วเกินควบคุมให้ใช้วิธีให้สัญญาณแล้วจึงหลบเข้าช่องทางซ้ายด้วยความเร็วที่เหมาะสมหรือถ้าคุณ คนขับรถตามหลังรถคันที่ทิ้งคุณยะรถคันอืกหนึ่งที่ขับตามมาจะไม่ทราบสาเหตุคุณจะเปิดไฟกระติบเตือนอย่างสุภาพหากรถข้างหน้าไม่หลบทางควรให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเพื่อเปลี่ยนช่องทางเพื่อรถคันถัดจากคุณจะได้ทราบสาเหตุและปฏิบัติเช่นเดียวกับคุณ การขับช้าขวามเส้นทางผิดพรบรจราจรมาตรา35รถที่มีความเร็วต่ำกว่ารถคันอื่นต้องขับรถให้ใกล้กับขอบทางเดินรถด้านซ้ายเท่าที่จะกระทำได้เพียงเอื้ออาทรกันสักนิดเพื่อสังคมของเราก็จะน่าอยู่ตลอดไปความเอื้ออาทรง่ายๆเพียงเริ่มที่ตัวคุณ